สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ในการดำเนินชีวิตของคนเราจำเป็นต้องใช้กุศลกรรม 10 ในครองตัวในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เพราะถ้าไม่มีกุศลกรรม 10 ควบคุมความประพฤติของเรา หรือขาดไปข้อใดข้อหนึ่งจะทำให้ชีวิตเราเข้าสู่หนทางแห่งการทำชั่ว เพราะกุศลกรรมเป็นหนทางนำพาคนไปสู่สวรรค์ ส่วนอกุศลกรรม 10 เป็นหนทางนำคนไปสู่นรกขุมต่างๆ กุศลกรรม 10 แบ่งออกเป็น 3 หมวด แต่ละหมวดแบ่งแต่ละข้อมีอานิสงส์ของการปฏิบัติ ส่วนอกุศลกรรม 10 ก็เช่นกัน แต่ละข้อมีผลกรรมที่ตอบสนอง วันนี้จะพูดสั้นๆเกี่ยวกับกุศลกรรม 10 ดังนี้ 1. กายสุจริต 3 คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม 2. วจีสุจริต 4 คือการละการพูดเท็จ ละการพูดส่อเสียด ละคำหยาบ ละคำพูดเพ้อเจ้อ มโนสุจริต คือไม่อยากได้ของใคร ไม่คิดปองร้ายใคร มีความเห็นชอบ มีหญิงสาวลูกครึ่งคนหนึ่ง มีพ่อเป็นต่างชาติ แต่ไข่แล้วทิ้งไป เธอเกิดในสลัม มีแต่คนหาเช้ากินค่ำนิสัยเธอชอบเที่ยวไม่สนใจการเรียนหนังสือพอโตขึ้นเป็นสาว เธอชอบไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงเด็กๆใจแตกด้วยกัน จนวันหนึ่งเธอถูกเด็กวัยรุ่นด้วยกันรุมโทรมถึง 16 คน หลังจากนั้นเธอก็ไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารตามผับตามบาร์ ไม่นานนักเธอก็ได้สามีวัยรุ่นอยู่กินกันมีลูกสาว1คน แต่เนื่องจากครอบครัวสามีไม่ได้มีฐานะร่ำรวย ไม่ตอบโจทย์ในใจของเธอ เธอไม่ได้บอกใครเลย เธอตัดสินใจสมัครไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ญี่ปุ่น ซึ่งสมัย 34 ปี 40 ปีนั้น เป็นที่นิยมและฝักใฝ่กันมากของสาวไทย จำนวนมากที่ต้องการไปทำงานที่ญี่ปุ่น เพื่อหวังว่าจะได้สามีเป็นคนญี่ปุ่นที่ดีๆรวยๆ เพราะสมัยนั้นขึ้นชื่อว่าสามีญี่ปุ่นชอบแต่งงานกับสาวไทยมาก และเลี้ยงดูเป็นอย่างดี เธอเซ็นสัญญาไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ญี่ปุ่น โดยต้องจ่ายค่าเดินทางทั้งหมด 700,000 บาท มีรายได้เดือนละ 100,000 สำหรับเด็กไม่มีความรู้ไม่เรียนหนังสือ เงินเดือนที่ล่อใจขนาดนี้ทำให้เธอตกลงไปทำงานที่ญี่ปุ่น ใครๆก็เตือนเธอว่าระวังถูกหลอกไปขายตัว แต่เธอไม่ฟัง เธอมุ่งมั่นว่าจะสร้างฐานะ เธออยากรวย ไม่อยากมีชีวิตอยู่อย่างคนยากจน เธอบอกเธอไม่มีอะไรจะต้องเสีย เธอผ่านมาหมดแล้ว ผู้ใหญ่ก็เตือนว่าระวังนะ แก๊งมาเฟีย แก๊งยากูซ่าซึ่งดังมากในสมัยนั้น ถ้าใครเข้าไปแล้วไม่สามารถออกมาได้ มีแต่ตายสถานเดียว เธอไม่เชื่อสิ่งที่ทุกคนเตือนเธอ เธอยอมทิ้งลูกและสามี โดยไม่บอกใครเลยแม้แต่คำเดียว โดยขั้นแรก เธอต้องจดทะเบียนสมรสกับชาวญี่ปุ่น ที่สถานทูตเมืองไทยก่อน พร้อมกับเซ็นสัญญาใบหย่า และซื้อตั๋วเครื่องบินและวีซ่า จึงแก๊งนี้ดำเนินออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด เธอต้องไปทำงานที่ญี่ปุ่น 6 เดือนจึงจะมีอิสระ เธอไม่รู้ว่านั่นคือกลไกในการหลอกสาวไทยไปขายตัวที่ญี่ปุ่น ในสมัยนั้นดังมากและเธอก็เป็นเหยื่อ พอลงจากเครื่องบินผู้ชายพาเธอไปหย่าทันทีที่สถานทูตไทย เธอถูกพาเข้าโรงแรมหรูทันที ในที่นั้นมีหญิงสาวสวยจากทั่วทุกมุมโลกอยู่รวมกันเป็นหลายร้อยคน เธอต้องรับแขกวันละ 50-100 คน ไม่มีวันหยุด มีคนควบคุมเธอไปส่งให้แขกที่ในโรงแรมหรือตามที่นัดหมายต่างๆ เธอไม่สามารถเล็ดลอดหนีไปไหนได้เลย เธอทนทำงานเช่นนี้ โดยหวังว่าพอครบ 6 เดือนเธอจะได้เป็นอิสระทันที และถ้าผู้หญิงที่มาใหม่ไม่ยอมขายบริการจะถูกซ้อมจนตาย หรือไม่ก็ถูกนำพาไปโยนทิ้งเหวที่ญี่ปุ่น ตายฟรีๆโดยไม่สามารถสืบหาได้ว่าเป็นศพใครมาจากไหน เธอเห็นเพื่อนของเธอหลายคนที่ไม่ยอมขายบริการถูกแก๊งมาเฟียนี้พาไปโยนทิ้งเหวตายไป10 กว่าคน เธอกลัวมาก ชีวิตไม่ได้สวยหรูอย่างที่ได้ยินมาเลย เธอสวดมนต์ภาวนาให้เธอเจอผู้ชายญี่ปุ่นที่ใจดีมาช่วยพาเธอออกจากนรกแห่งนี้ พอครบ6 เดือนเธอไปทวงสัญญากับหัวหน้าแก๊งที่ควบคุมผู้หญิง มันจึงพาเธอไปโยนทิ้งเหว แต่โชคดีของเธอที่มีผู้ชายญี่ปุ่นมาช่วยเธอไว้ และจ่ายเงินซื้อตัวเธอมาด้วยเงิน 300,000 บาท เธอก็อยู่กินกับชาวญี่ปุ่นทันที ที่ช่วยชีวิตเธอ เธอมีลูกชายกับเขา1 คนอยู่ด้วยกัน ได้3 ปีสามีญี่ปุ่นก็ถูกรถชนตาย เธอต้องรับจ้างทำงานตามสมาคมแม่บ้านต่างๆ เพื่อเลี้ยงตัวเองและลูกชายของเธอ นายจ้างก็ดีใจหาย เอาลูกชายไปเลี้ยงให้ในที่ทำงานด้วย ไม่นานนักก็มีชายญี่ปุ่นเป็นหนุ่มโสดเป็นวิศวกรก่อสร้าง ควบคุมงานก่อสร้างมีฐานะพอสมควร เขาอยู่กับแม่2 คนเป็นโสดยังไม่ได้แต่งงาน เพราะเนื่องจากเขาต้องการสร้างฐานะให้มั่นคงก่อน เขามาแต่งงานกับเธอ เธอทำหน้าที่ดูแลแม่สามีอย่างดีเป็นแม่บ้านแม่เรือนดูแลลูกชายจากสามีเก่าและลูกสาวอีกคนหนึ่งจากสามีใหม่ สามีญี่ปุ่นเป็นคนที่ใจดีมาก ไม่รังเกียจลูกชายของเธอเลย เขารักเหมือนรักลูกของตัวเองส่งเสียเลี้ยงดูอย่างดี อยู่กันเป็นครอบครัวที่มีความสุขมาก เธอและสามีอยู่กันมา 20 ปี พอแม่สามีตายด้วยโรคชรา สามีญี่ปุ่นรักเธอมาก เธอชวนให้สามีญี่ปุ่นมาซื้อบ้านที่เมืองไทย และใช้ชีวิตบั้นปลายเกษียณที่เมืองไทย เพื่อนๆสามีเตือนว่าอย่าไว้ใจหญิงไทย อยู่เมืองญี่ปุ่นน่ะดีแล้ว ถ้ามาอยู่เมืองไทย เธอจะเปลี่ยนเป็นคนละคนและจะทรยศหักหลัง จะลำบากตอนแก่ แต่เขาก็ไม่เชื่อ มอบพอเดินทางมากับภรรยาจัดการมรดกทุกอย่าง พอมาซื้อบ้านที่เมืองไทย สามีหวังว่าจะฝากผีฝากไข้ ก็มีอายุมากแล้ว อยู่เมืองไทยได้ประมาณ10 ปี สามีเริ่มแก่มีอายุได้80 ปี เริ่มป่วยติดเตียง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เธอต้องดูแลสามีทุกอย่าง เธอเริ่มเบื่อ ออกเที่ยวกลางคืนควงผู้ชายไม่ซ้ำหน้า ไม่นาน เธอรำคาญที่ต้องมาดูแลสามีญี่ปุ่น ซึ่งมีพระคุณกับเธอที่ช่วยชุบชีวิตใหม่ให้เธอทุกอย่าง เธอลืมบุญคุณของสามีญี่ปุ่นหมดสิ้น เธอด่าว่าสามีต่างๆนานาในที่สุด เธอก็นำสามีญี่ปุ่นไปทิ้งอยู่บ้านพักคนชรา และตัวเธอก็ไปมีสามีคนไทยใหม่ที่ทำงานเป็นกรรมกรก่อสร้าง อยู่ด้วยกันไม่นานสามีคนไทยก็ทิ้งไป ทั้งๆที่เธอเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างไม่ได้เงินจากสามีคนไทยเลย สามีญี่ปุ่นที่เธอมีเงินใช้ทุกวันนี้ก็ได้เงินจากสามีญี่ปุ่นที่ได้จากเงินเกษียณการทำงานเดือนละ100,000 ลูกทั้งสองคนอยู่ที่ญี่ปุ่นไม่ยอมมาอยู่เมืองไทย ทุกคนทำงานกันหมดแล้ว ส่วนตัวเธอเวลานี้ก็อายุ60 กว่าปีโทรมมากๆแล้ว เธอคร่ำครวญเสียใจว่าถูกสามีกรรมกรทิ้งและหลอกเงินเธอ เธอยังไม่มีจิตสำนึกอีก เธอทำกับผู้มีพระคุณ กรรมตอบสนองเธอเร็วมาก ลูกๆก็ไม่ยอมติดต่อมาหาเธออีกเลย ที่เธอทำกับพ่อของเขาแบบนี้ แต่คนญี่ปุ่นเพื่อนๆเขารู้ข่าวเตรียมตัวช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยรอให้เขาพักฟื้นพอช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะตอนนี้ในขณะที่เขาอยู่บ้านพักคนชราเขาก็พยายามช่วยเหลือตัวเองพยายามจากที่เดินไม่ได้ก็พยายามค่อยๆเดินได้ เพื่อเพื่อนๆเขาจะลงขันกันช่วยเขาพากลับไปประเทศญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ